ทำไมต้องแกะทำไมไม่ยอมวาดเฉยๆ
น่าจะคนละสมัย พี่กูลอันนี้ของจริง เยอะด้วย
อ้าวเชิญครับเชิญครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีท หม้อ
เนาะมีเศษหม้ออีกแล้ว
นั่นเห็นไหมครับ ฤาษีนะย่อมมีฌานสมาบัติขั้นสูงส่ง
เจอเศษหม้อ ของโบราณอีกแล้วนะครับ
แต่เราจะไม่รู้ผมยังมองไม่เห็นเลย
อุ้ยตรงนี้ก็มีเศษหม้อเนี่ยบางเลยตัวนี้ฝั่งนี้
แต่เรานะ ไม่ทราบว่าเป็นหินหรือเป็นอะไรแต่ว่า
เอ้าลูกสเกลไปไหนอีกแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญกรมศิลปากรเดินมาพบรู้เลยแยกออกเลยว่า
เศษหม้อนะเจอแล้วโอ้อันเดียวกันเลยครับเนี่ย
อันไหนหินอันไหนหม้อ เศษหม้อโบราณ ตอนนี้กำลังดู
โอ้เห็นแล้วอาจารย์
ไหน
ลายบางๆเลยนะครับ
โอ้ลายคาดเชือกอันนั้นบอกโอ้
ยิ่งเดินไปเรื่อยๆยิ่งเจอสิ่งที่น่าค้นหาอีกมากมาย
เห็นไหม ฤาษีเนี่ยไม่ใช่คนนะ เขาจะมีเรื่องลึกลับ
เปๆนั่นนี้
รีบมาเอาหวยด้านนี้ ใครไม่มาไม่มีโชค คู่ไว้ซะก่อน
แต่กระเด็นไปนู่นเลยนะอีเซแต่กระจายไปนะ
คนละใบ ก็เหมือนของ
ครับ
หนึ่งสองสาม